หลังจากที่พีเคปิยวัฒน์เปิดใจในรายการคนล้มลุกถึงความผิดพลาดจากการนอกใจคือสิ่งที่เขารับผิดชอบมาโดยตลอดไม่เคยปฏิเสธ และไม่เคยโทษใครมีข้อความด่าถาโถมเข้ามาไม่หยุด ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นมากมาย แต่มีข้อความหนึ่งที่แฟนสาวของพีเคมีเรียนสุเดชาอักเซลกาดออกมาตอบกลับทันที ดังนี้ ชาวเน็ต ตอนให้สัมภาษณ์ฝ่ายหญิงที่โดนทรยศหักหลังเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งเดินออกไปจากชีวิตคู่เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายทำตามใจปรารถนาไม่เรียกร้องใดๆในสิ่งที่ฝ่ายชายสัญญาว่า จะให้แต่ไม่ได้ให้มีแต่ฝ่ายชายดิ้นรนพยายามสร้างภาพความเก่งกาจให้ได้กลับมา ซึ่งอาชีพคุณดูกระจอกเพราะฝ่ายหญิงแมนกว่ามากๆเลย มีเรียน ขอโทษนะคะเราคงจะยอมให้คนที่ไม่รู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแสดงความคิดเห็นทำให้คนอื่นเข้าใจผิดแบบนี้ไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ฟังดีนะคะฝ่ายชายได้ให้ทุกอย่างตามที่ฝ่ายหญิงร้องขอเรียบร้อยข้าไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่สลึงเดียวหน้ายิ้ม ส่วนการสัมภาษณ์อย่าอินมากข้าให้คิดซะว่าดูละครเรื่องหนึ่งหน้ายิ้ม อย่าไปตัดสินอะไร ให้เป็นกรรมเป็นเวรเลยค่ะคุณก็แค่คนที่ไม่รู้อะไรเลยเท่านั้นเอง ชาวเน็ต อันนี้แฟนใหม่พีเคหรือเปล่าที่มาคอมเมนต์แก้ให้แฟน มีเรียน ยิ่งเป็นเราเลยข้อมูลตรงแน่นอนค่ะทั้งสองฝ่ายเขาพอใจ และ move on ไปแล้วไม่ต้องใช้อวตารมาคอมเมนต์เลยค่ะข้อเท็จจริงมี และถ้าคุณพีเคแสดงความรับผิดชอบให้ตามข้อตกลงคำถามคือพวกเราจำเป็นต้องทนในคนคอมเมนต์เสียเสียหาย โดยที่ไม่รู้อะไรไหมคะหน้ายิ้ม ชาวเน็ต คุณก็อินเกินไปเข้าข้างพีเคมากจนลืมไปว่าเขาไปเฝ้านางแบบเวียดนาม และไปทริปด้วยกันหลายครั้งมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า นอกใจสุดๆ ระหว่างแต่งงานมีทะเบียนสมรสภรรยาในทะเบียน ต้องเจ็บช้ำแค่ไหนเงินเป็นร้อยล้าน ก็ไม่สามารถเยียวยาหัวใจให้ดีขึ้นได้คุณโยเกิร์ตเป็นดารานางแบบไม่ใช่แม่ค้าตลาดที่โดนสามีมีกิ๊ก และขอเลี้ยงกิ๊กอีกคนได้ไหมมันแย่ มากๆเงินได้ทุกสลึงหรือเปล่าพีเครู้ดีที่สุดกับเมียใหม่ และของแถมคือลูกสาวเมียใหม่ก็ขอให้ไปกันได้ดี มีเรียน คิดเอาตามสะดวกเลยเข้าว่างๆเชิญมาดูชีวิตพวกเราได้นะคะรายการใหม่ของเรา จะให้มุมมองคุณค่ากับคุณแน่นอนในโลกใบนี้ มันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกมากเลยข้าจะได้ปรับทัศนคติให้เป็นประโยชน์กับชีวิตนะคะ ชาวเน็ต ฝ่ายหญิงไม่ได้ร้องขอฝ่ายชายเป็นคนบอกจะให้เองบ้านอเซนโอน หรือยังไปดูคลิปในคุยแซบได้นะที่บอกว่าจะยกให้อมีอะไรบ้างทุกสิ่งอย่างมี digital footprint อย่าบิด มีเรียนก็ลองไปถามดูสิคะว่ามีอะไรที่ไม่ได้ตามข้อตกลงบ้าง หวังว่าจะได้รับข้อมูลเอาไปเสริมข้อมูลชุดเก่านะคะ